สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ตะลุยแมปวันนี้ก็อยู่กับแมป Minecraft Caves and Cliffs Explorer กันอีกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคครับ จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย เย้ ด้านหน้า นี่นะครับ ก็เหลือแค่ภารกิจเดียวที่เป็นรูป Axolotl นะฮะ โอเค ภารกิจ Axolotl Quest อ่ะเดี๋ยว Axolotl Quest ก็ Axolotl ภารกิจ Axolotl นั่นแหละ <laughs> ไปไปไป แต่ถ้าว่างๆผมจะมาทำ speedrun ให้นะ สวัสดีเจ้าเด็กน้อย เจ้าหมาน้ำที่น่ารักตัวนี้ เจ้าหมาน้ำนี่ <laughs> เจ้าหมาน้ำที่น่ารักตัวนี้ดูเศร้านะ หรือว่า สระน้ำนี้มัน muddy ก็ประมาณว่า ยังไงวะ <laughs> mud แปลว่าโคลนนะครับ อันมันเหมือนประมาณว่าสกปรกเกินไปสำหรับมันนะฮะ พี่ช่วยผมเอาเจ้าตัว axolotl ไปไว้ที่ทะเลสาบใน Lush Cave ได้ไหมครับ ประมาณนี้ ได้สิอีหนู เย้ พี่ต้องการเจ้าถังน้ำ เพื่อจับ axolotl นะฮะ Axolotl อาบิดชัย คือมันวิ่งมาให้เราจับเลยฮะ เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็ไปที่ Lush Cave วิธีไปที่เร็วที่สุดคือโดดลงไปจากทางนี้ครับพี่ <laughs> เออ Lush Cave เอ้ย ช่วยฉันด้วย <laughs> เขาบอกให้ปล่อยโอลิ อ่ะ ไปเลย โอลิ Travel the underwater cave ต้องไปตาม ถ้ำใต้น้ำ โอลิ เบลอ ครับ <laughs> ช่างเถอะมา เอออะไร หวา อย่าไม่เตะอย่าไม่เตะอย่านะ โอ้โหกูจะตายอยู่แล้วครับ ให้กูพักสักหน่อยได้ไหม โอเค ขอเลือดสักนิดหนึ่งนะ โอ้โหปลาแม่นจัง แอะไม่ใช่ กูจมน้ำ มา กูเติมเลือดมาใหม่แล้วไอ้ซอมบี้น่าตืด โอ้คิดว่ามึงปาหอกได้มึงเก๋ามากเก๋อ อิช อิช อิชอิชอิช เย้ เดี๋ยวน้องลงมาได้ไงเนี่ย ลงมาจากทางไหนก่อน เดี๋ยว นี่ผมไม่ขอแปลนะฮะ ไอ้นี่มันถ้ำที่อยู่ใน intro นี่นะ เออใช่แค่มันมืดกว่า ไป ท่องไปในถ้ำใต้น้ำ
A few moments later.
ใช่ไหมล่ะ ลงไปต่อ โอเคค่อยรอดหน่อย What เดี๋ยว ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงนะ โอริอยู่ไหน เขาบอกให้เอาโอริกลับเข้าไปใน ถัง อันนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวแล้วเธอไปทำอะไรฝั่งนู้นนะ <laughs> โอเคเราก็ต้องปากกัวไปใช่ไหมล่ะใช่ไหมแล้ว โอ้นี่ไงใบดีฟลีฟเหมาะสำหรับการปากกัว ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่ ต้องไปปล่อยตรงไหนน่าจะต้องไปปล่อยตรงที่เด็กอยู่นะฮะ เอ๊ะผมลงมาว่ายน้ำทำไม เออนั่นดิ <laughs> หวา ขึ้นไปดีกว่า เขาให้ผมไปตรงไหนอะผมไม่เข้าใจ อึบ อึบ อ๋อนั่นไง มองไม่เห็นเอง <laughs> เยี่ยมอะ อยากร้องเพลงนะแต่ไม่ร้องดีกว่า ชึบ ชึบ เกือบแล้วเกือบแล้ว ตรงนี้มีถ้ำ ตก เกือบแล้วเกือบแล้ว เออ เกือบเกือบ เจ้าหนูน้อยฉันมาหานายแล้ว ไป โอ้ ยา เรียบร้อย Yes มันบอกให้เราออกจากที่นี่นะฮะ แล้วมันซ้อนกับ quest กับ <laughs> ให้เราไปเจอกับนายอำเภอนะครับผม ไม่ใช่นายอำเภอเขาเรียกว่าอะไร ผู้ว่าเหรอ ประมาณนั้นแหละ
2,000 years later.
อ่ะ เอามาเย้า เย่ เอ้า เจ้าหนูกลับมาเร็วจัง <laughs> แปลกกลับมาเร็วๆ มา finish job กัน ผู้ว่าต้องการคุยกับคุณ เรื่องที่คุณไปทำร้ายชาวบ้าน <laughs> โอ้ เยี่ยมยอด โอ้ เธอได้ช่วย ชาวบ้านพวกเราหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันทำแล้ว All quest complete quest ทั้งหมดสำเร็จแล้ว เฮ้ย อย่านะ มันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ แต่ว่าต้องมีฉาก cutscene อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> แหลกเลย กูไม่ได้ไปกด talk เลยครับทุกคน นี่ไง โอเค <laughs> อู้ map ไม่โหลด ผมไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ปิดประตูให้หน่อย ขอบคุณ ขอบคุณมากที่ช่วยหมู่บ้านของพวกเราไว้ บิลลี่และฉัน ต้องขอบคุณคุณมากจากก้นบึ้งของหัวใจของพวกเราเลย นั่น ประมาณนี้ ไม่เป็นไร บิลลี่ สตีล บิ๊กจี บิ๊กบี <laughs> ไม่ว่าไงกูจะอ่านบิ๊กจีมันแหละ โอ้โห เยอะจังเลยครับตอนแรกมาไม่เยอะขนาดนี้นี่ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่